ขนมห้าอย่างที่ขาดไม่ได้สำหรับศาสตร์เดือนสิบนะคะที่เขาจัดสำรับหรือจัดรับ ให้ให้กับพ่อแม่ตายายความเชื่อนะคะว่าขนมเจาะหูเนี่ยมัน แทนเงินเหรียญเงินเหรียญสำหรับให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว วันศาสตร์เดือนสิบเราต้องทำขนมเจาะหูเพื่อที่จะรับ พ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ว่ารับเปลี่ยนนะคะศาสตร์เดือนสิบค่ะต้องมีขนมนี้ แต่ถามว่า ยากไหมขนมโบราณขนมเจาะหูนี้ มันก็ยากสำหรับคนสมัยนี้เพราะว่าทำแล้วไม่อร่อย ทำแล้วมันแข็ง ก็เลยก็เอามาปรับปรุงเพื่อจะให้อร่อย ทำขายก็ได้ตังค์ ส่วนผสมนะคะของป้าหลวยก็มีแป้งข้าวเจ้าหนึ่งกิโล แล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์หนึ่งขีด แล้วก็มีน้ำตาลทรายแดงแปดขีด ถ้าจะให้ฟูกรอบก็ ผงฟูนิดหน่อยค่ะ ครึ่งช้อนชาหรือหนึ่งช้อนชาแต่ใส่เยอะกว่านั้นมันก็ไม่อร่อยถ้าสูตรแค่นี้นะคะมันจะแข็ง เกลือหนึ่งช้อนชาตัดความหวานถ้าไม่ใส่เกลือก็ไม่อร่อย แล้วก็มีเนยเหลืองที่ทำสำหรับทำโรตีนะคะประมาณ ครึ่งขีด เอาเอาส่วนผสมทุกอย่างที่ที่ป้าหลวยบอกเมื่อกี้ มารวมกันให้หมด แล้วก็คลุกเคล้า แห้งๆแบบนั้นนะคะคลุกเคล้าคลุกเคล้าแล้วก็เอาน้ำเปล่าหยอดลงไป ขยำขยำขยำให้มันเป็นแห้งแห้งบ้างเปียกบ้าง ถ้ามันแฉะเกินเดี๋ยวมันก็เหลวพอเหลวแล้วเราเติมนู่นเติมนี่ มันก็ผิดสูตรนะอย่าให้แฉะอย่าให้แฉะ แล้วก็เราหมักไว้แล้วก็ปิดไว้หนึ่งคืนแล้วก็เอาเราเอามาทอด การทำขนมเจาะหูนะคะ มันยาก ยากตรงไหนคะ ทอดมันไม่ฟู มันไม่ลอยตัว คือไฟไม่ร้อนมันก็ไม่ได้ ไฟร้อนเกินมันก็ไม่สุกข้างใน มันจะเป็นเหมือนแป้งดิบๆ คือคือความใส่ใจอะค่ะ ถ้าเราทำแบบ ไม่ใส่ใจมันก็ไม่ได้อะค่ะ มันไม่อร่อย แต่สำหรับขนมเจาะหูป้ารวยน่ะ คือใครใครกินแล้วไม่ได้โม้นะคะ ติดใจ อยากจะอนุรักษ์ให้คนรุ่นหลังได้รู้จัก และก็ได้กินอร่อย ได้ทำบุญด้วย